กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็ได้พระสวยๆครับเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0647561169 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าไม่มีใบนะครับชุดนี้ได้พร้อมกล่องมาก็5องค์นะครับ5องค์ชมองค์ที่1ก่อนแล้วกันนะครับองค์ที่1ครับเป็นพระปิดตานะครับพระผงปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับอันนี้ พร้อมกล่องแบบนี้นะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้ครับมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยนะครับ เลี่ยมกันน้ำสวยๆนะครับพร้อมห้อยเลยนะครับ เจ้าของเดิมเขาเก็บไว้เป็นชุดเป็นคอลเลกชันแบบนี้ฮะดูเนื้อนะครับดูเนื้อจะออกขาวๆแบบนี้เลยนะครับส่องดูจะเห็นเม็ดมวลสาร ต่างๆนะครับพระเนื้อนวลใสนะครับพระเนื้อนวลใสนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยงามนะครับด้านหลังก็จะมีออกผิวขรุขระแบบนี้นะฮะผิวเนื้อฟูๆครับเนื้อฟูๆนะครับเนื้อฟูๆนะครับผม เนื้อฟูๆสวยๆแบบนี้ฮะเนื้อฟูๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับส่องดูก็จะเห็นเม็ดดำเม็ดแดงนะฮะเม็ดดำเม็ดแดงเนี่ยเนื้อยังกับสมเด็จเลยนะครับพระปิดตาพิมพ์ชลูดนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับมี2องค์นะครับปิดตานะครับชุดนี้เอาองค์ละ 1,000 บาทนะครับผมเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับอันนี้องค์ที่1ครับพระปิดตานะครับองค์ที่1ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับองค์ที่2องค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยเหมือนกันนะครับเนื้อสวยเหมือนกันเลยนะครับ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกล่องสวยงามครับมาพร้อมกล่องสวยงามนะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นส่องดูเห็นเม็ดดำเม็ดแดงเนี่ยฮะเม็ดดำเม็ดแดงสวยๆคราบ สวยๆเลยนะครับคราบสวยๆเนื้อฟูๆครับนี่ฮะสวยงามชัดเจนครับสวยงามชัดเจนนะครับเอา 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมองค์ที่2ครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3รายการที่3นะครับจะเป็นพระสังฆจานะครับพระสังฆจายหลวงปู่โต๊ะนะครับพระสังฆจายหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะแต่พระข้างในคลอนนะครับ พระข้างในคลอนหน่อยนะฮะเนื้อจะออกผงแก่ผงน้ำมันนะครับเนื้อออกแก่ผงน้ำมันนะครับ สวยๆเลยนะครับพระผงพระสังฆจายนะครับเอา 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ พระสังฆจายหลวงปู่โต๊ะนะครับ พระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพลีครับองค์นี้ก็ 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทนะครับ ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ นะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นพระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้เนื้อสวยครับเนื้อสวยนะครับเนื้อจะออกเป็นชั้นนะมีหน้ามีตาด้วยนะครับองค์นี้นะฮะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพระสวยมีหน้ามีตาแบบนี้เลยนะครับพระสวยมีหน้ามีตาแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะด้านหลังนะครับด้านหลังเนื้อจะออกอมเหลืองๆอมน้ำตาลนะครับส่องดูเห็นเม็ดดำเม็ดแดงเนื้อฟูๆครับ เนื้อสวยจัดจ้านครับเนื้อสวยจัดจ้านครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ 1,000 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับผม ต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะครับปกโพโพย้อยหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้สวยเลย นะครับปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ฮะวัดประดู่ชิมพีนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมันสวยงามนะฮะปกโพเนื้อผงน้ำมันสวยงามครับคราบแป้งเดิมๆนะครับไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยพระสวยมากนะครับเนื้อเกี่ยวผงน้ำมันนะครับนี่ฮะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับองค์นี้ก็เอา 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็นสิงห์นะครับสิงห์ยกขาตาแดงนะครับสิงห์ยกขาตาแดงนะครับสิ่งนี้หายากครับสิ่งนี้หายากนะครับดูง่ายครับสิงห์หลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับสิงห์หลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับนี่ฮะยกขาตาพลอยแดงนะครับยกขาตาพลอยแดงตัวใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะตัวใหญ่ๆเลยนะครับสิงห์นะครับรับประกันงาแท้นะครับงาแน่นอนนะครับ ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซินนะครับไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซินนะครับสวยงามนะครับสำหรับสิงห์ตัวนี้นะครับเอา 4,500 บาทครับผม 4,500 บาทนะครับ เอา 4,500 บาทครับผม 4,500 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆนะครับสิงห์ตัวนี้นะฮะดูง่ายครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ฮะ เนื้อผงคลุกรักนะครับนี่ฮะจะขึ้นไข่บ้านสวยๆนะครับไข่เขาเรียกไข่อะไรไม่รู้นะฮะ นี่ฮะพระสวยนะครับพระสวยเลยนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้สวยงามนะครับองค์นี้สวยงามนะครับเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับมี2องค์นะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมมี2องค์ครับอันนี้องค์ที่1ครับผม ต่อไปองค์ที่2ครับอันนี้องค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่2ครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะ เนื้อออกไข่ว่าน คล้ายๆไข่ว่านไข่พวกแตกลายงาเนี่ยแตกลาย ในลักเก่าร่อนแตกแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เก่านะครับถามว่าเก่าไหมเก่านะครับเนี่ยเอา 2,500 บาทครับผม 2,500 บาทครับนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปมาดูเป็นพระสมเด็จนะครับชุดนี้ก็ สวยงามนะครับสมเด็จชุดนี้นะฮะสวยงามนะครับองค์ที่1ครับผม องค์ที่1นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์วัดเกศไชโยนะครับนะดูเนื้อครับ1 2 3องค์7ชั้นนะครับพระเกศไชโยนะครับนี่ฮะดูเนื้อครับปึ๊กเลยนะครับเนื้อเน่าเก่าปึ๊กเลยนะครับพระสมเด็จพระเกศไชโยสวยมากนะครับ สวยมากนะครับจัดจ้านเลยนะครับถือว่า เด็ดนะครับสมเด็จชุดนี้นะครับสวยเด็ดเลยนะครับนี่ฮะสมเด็จพระเกศไชโยนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมสมเด็จนะครับองค์ที่1ชุดนี้เอาราคาเบาๆนะครับ 1,000 บาทนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะฮะนี่ฮะดูเนื้อครับเนื้อออกโทนเหลืองๆขมิ้นนะครับโทนเหลืองๆขมิ้นเนื้อเก่าสวยนะครับ 1,000 บาทนะครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับผมวันนี้ได้วัดเกศสวยๆมาเนี่ยฮะดูด้านหลังนะครับด้านหลังเก่าปึ๊กนะครับนะ แบบว่าเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมานะครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับนี่ฮะดูเนื้อนะครับส่องดูเห็นมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนี่ชัดสวยชัดเจนเลยนะครับ สำหรับพระวัดเกศไชโยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับดูข้างๆนะครับมีรอยปริรอยแยกด้านหลังคลาสสิกครับด้านหลังคลาสสิกนะครับด้านหลังสวยคลาสสิกครับผม นะครับสมเด็จวัดเกศไชโยครับ 1,000 บาทนะครับราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆแบ่งปันนะครับต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับผมองค์ที่3ครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่ อันนี้เขาเรียกพิมพ์ ไม่แน่ใจพิมพ์นะครับ นี่ฮะสวยนะครับสวยเลยนะครับเนื้อเน่าเก่าสวยนะครับสมเด็จพระเกศไชโยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับพี่ๆนะครับองค์ที่3ครับผม 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่4ครับองค์ที่4องค์ที่4จะเป็นวัดระฆังนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เนื้อจะออกแห้งๆนะครับ แห้งๆนะครับมีแบบเศษทองติดนิดหน่อยนะครับมีเศษทองติดนิดหน่อยเนื้อแห้งๆเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะดูด้านข้างนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับสมเด็จวัดระฆังชุดนี้นะฮะสมเด็จชุดนี้ถือว่าสวยนะครับเอาองค์ละ 1,000 บาทพอราคาแบ่งปันนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผ่านไปนะครับต่อไปองค์ที่5ครับผม ต่อไปองค์ที่5ครับนี่ฮะ องค์ที่5เป็นวัดระฆังนะครับนี่ฮะเนื้อแตกลายงาเน่าๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อแตกลายงาเน่าๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ดูเม็ดมวลสารนะครับเป็นก้อนเลยนะครับเม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดมวลสารต่างๆนานานะครับเนี่ยเม็ดมวลสารต่างๆนานาสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับผม อันนี้องค์ที่5นะครับผม 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทครับผมต่อไปนะครับองค์ที่6ครับต่อไปองค์ที่6นะครับ อันนี้องค์ที่6ครับ นี่ฮะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออก เหลืองๆเข้มๆนะครับ เหลืองๆเข้มๆนะครับสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่6ครับสวยงามนะครับสมเด็จชุดนี้สวยจริงนะครับสวยจริงนะครับเอา 1,000 บาทพอนะครับแบบว่าราคาแบ่งปันนะครับผมอันนี้องค์ที่7องค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7ครับองค์ที่7นะครับเป็นพิมพ์วัดเกตเหมือนกันนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับด้านหลังมีรอยปูไต่รอยปริรอยแยกนี่ฮะสวยงามนะครับองค์ที่7นะครับนี่องค์ที่7นะครับสวยงามครับนี่ฮะมีรอยปริรอยแยกสวยๆนะเม็ดดำเม็ดแดงนี่ฮะสวยงามนะครับคือสมเด็จวัดเกตชุดนี้เก่าแล้วก็สวยนะ เก่าสวยจัดจ้านเลยนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับดูง่ายนะครับ อันนี้องค์ที่7นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่8ครับองค์ที่8นะครับ องค์ที่8นะครับเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารตุ๊บตับเลยนะครับนี่ฮะพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ1,000 บาทเหมือนกันนะครับองค์ที่8นะครับองค์ที่8ต่อไปองค์ที่9นะครับผมต่อไปองค์ที่9นะครับต่อไปองค์ที่9นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์ที่9นะครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆฟูๆแบบนี้ฮะ เนื้อสวยๆฟูๆนะครับองค์ที่9เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับมีรอยปริรอยแยกสวยงามนะครับนี่ฮะ ก็เพื่อไปตามราคาทุนนะเอา 1,000 บาทพอนะครับ 1,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับอันนี้เป็นพร้อมกรอบนะครับพร้อมกรอบเก่าแบบนี้เลยนะครับอันนี้เอา800พอนะครับ800นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมเหมือนกันนะครับ อยู่ในกรอบจะมี2องค์นะครับอยู่ในกรอบจะมี2องค์นะครับมาในกรอบเอาองค์ละ800นะครับมี2องค์นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ต่อไปรายการต่อไปมาดูเป็นหลวงปู่ทวดนะครับชุดหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน2497นะครับชุดนี้เนื้อหาจัดจ้านครับผม เนื้อหาจัดจ้านนะครับขึ้นคาบไข่ว่านแบบนี้เลยนะครับขึ้นคาบไข่ว่านนะครับเนื้อสวยๆครับ ขึ้นคาบไข่ว่านเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะไข่หนาๆนะครับไข่หนาๆนี่ฮะสวยงามนะครับสวยงามนะครับนี่ครับดูหน้าใบหน้าใบตาหลวงพ่อนะครับคราบน้ำว่านน้ำหมากนี่คราบน้ำว่านต่างๆขึ้นตามผิวเลยนะครับ องค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์2497นะครับ2497นะครับอันนี้องค์ที่1ครับอันนี้องค์ที่1นะครับเอา 1,000 บาทครับ 1,000 บาท นะครับมาได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่2ครับผมอันนี้องค์ที่2นะครับนี่ฮะดูฮะเนื้อว่านน้ำว่านฉ่ำๆเลยนะครับน้ำว่านฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่2อันนี้องค์ที่2นะครับสวยงามครับผมอันนี้องค์ที่2นะครับเอา 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ1,000 บาทเหมือนกันนะครับองค์ที่2นะครับต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับมี6องค์นะครับอันนี้เขาเขียนว่าคอ3เส้นนะครับนี่เจ้าของเดิม เขาเขียนมานะครับคอ3เส้นนะฮะ ไม่รู้ดูจากตรงไหนนะฮะแต่ว่าดูนะฮะนี่ครับค่าไข่น้ำว่านนะครับ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับคาบไข่น้ำว่านเนื้อสวยๆครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับ97ชุดนี้นะครับองค์ที่3นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับชุดนี้นะครับ 1,000 บาทรวดเดียวนะครับต่อไปนะครับองค์ที่4ครับ องค์ที่4ขออนุญาตไปไวหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ นะครับนี่องค์ที่4ครับผมอันนี้องค์ที่4ครับ ต่อไปองค์ที่5ครับองค์ที่5นะครับ องค์ที่5เนื้อก็สวยนะครับนี่ครับ อันนี้องค์ที่5ครับดูน้ำว่านฉ่ำๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับน้ำว่านฉ่ำๆสวยๆครับผม นะครับ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่6ครับองค์ที่6ครับ อันนี้องค์ที่6ครับ องค์ที่6เนื้อหาสวยจัดจ้านนะครับอันนี้องค์ที่6นะครับไขว่านหนาๆครับไขว่านหนาๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่6นะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับองค์ละ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ97นะครับ2,500นะครับพูดผิดนะครับ เลี่ยมจบกับขอบเข่าโบราณนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่2ครับผม อันนี้องค์ที่2นะครับนี่องค์ที่2นะครับสวยๆเลยนะครับองค์ที่2นะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับเป็นเตารีดนะครับมาใหม่ชุดใหม่นะครับเตารีดมาใหม่ชุดใหม่ดูเนื้อนะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับเนื้อเก่าปึ๊กนะครับคราบเบ้าดินไทยโบราณนะฮะคราบเบ้าดินไทยโบราณนะครับรอยแต่งเก่านะครับ บัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมองค์ที่1ครับองค์ที่1ครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2นี่องค์ที่2นะครับนี่สวยทุกองค์เลยนะครับด้านข้างครับด้านหลังนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผม 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3นี่ฮะอันนี้องค์ที่3นะครับเนื้อเก่าๆครับองค์ที่3นะครับเนื้อเก่าๆครับองค์ที่3 1,000 บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่4ครับองค์ที่4นะครับองค์ที่4เนื้อสวยๆครับนี่ฮะภาพเบ้าเดิมๆนะครับตาลึกๆนะเส้นคมๆนะครับองค์ที่4ครับผมองค์ที่4นะครับ 1,000 บาทครับ ต่อไปองค์ที่5ครับองค์ที่5นะครับ สวยมากเลยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่องค์ที่5นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่6ครับผมอันนี้องค์ที่6ครับอันนี้องค์ที่6นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่7ครับผมองค์ที่7นี่องค์ที่7นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะคราบเบ้าเดิมๆครับองค์ที่7นะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาแล้วกันนะครับต่อไปนะครับผมเป็นพิมพ์กักไม้ขีดนะครับ2497นะครับพิมพ์กักไม้ขีดนะครับ กักไม้ขีดเอา800แล้วกันนะครับ800ครับผม800นะครับนี่องค์ที่1ครับ800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2นี่ก็สวยนะครับองค์ที่2นี่ก็สวยนะครับผม800บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3ครับ อันนี้องค์ที่3ครับ องค์ที่3นะครับ800บาทครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4ฮะ สวยจัดจ้านครับองค์ที่4นะครับ800บาทเหมือนกันนะครับ800บาทเหมือนกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยแหละครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมขอบคุณครับ